ผมนำเสนอรายการเชฟมือพอง พบด้วยผมติวเต่อร์ เครื่องปรุงมีครบแล้วครับ นี่คือตอนที่หนึ่งตอนผัดกะเพรามะเขือเปราะครับ มีหมู มี นี่กะเพรา มีซอสหอยนางรม มีซีอิ๊วขาว น้ำปลาและ แม็กกี้
มะเขือเปราะ
และมะเขือเปราะก็มีนะครับ นี่ ล้างอยู่ใส่น้ำถ้าอยากให้สะอาดขาวขาวต้องใส่เกลือด้วย แต่ยังไม่เอาน้ำออก ต่อไปกระเทียมให้หอมหน่อย
พูดเพราะ
นี่ก็คือส่วนผสมที่รวมกัน แล้วจะได้ผัดกะเพรา ง่ายๆแล้วหมูก็ได้ครับ หมูเราต้องล้างน้ำอย่างดีนะครับ ไอ้เจ้านี่เราก็ต้องล้างน้ำแล้วก็ใส่เกลือเยอะๆครับ แล้วอันนี้ก็คือผัดกะเพรา รวมกันแล้วจะได้ผัดกะเพรา นี่คือ กะเพราง่ายมากครับซอสหอยนางรมเราจะใส่เข้าไปเองแล้วตอนนี้ก็คือสีขาวครับ นี่ อันนี้คือน้ำปลา นี่ก็คือแม็กกี้
ครับ
พอมารวมกันแล้ว เราก็จะได้ผัดกะเพราจานโตครับ ไม่ใหญ่คุกกี้คุกกี้ ง่ายๆครับ
เอามาใส่น้ำมัน
พูดชัดๆครับ
อ้าวใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันครับน้ำมัน
ถึงรอบใส่น้ำมัน
ครับน้ำมัน
มัน เราเลยต้องใส่น้ำมัน
ใส่เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
พอพอติ้วพอ
ไม่งั้นข้าวไม่อร่อย ใส่น้ำมันเสร็จแล้ว ครับพอเราใส่น้ำมันเสร็จแล้ว เราก็จะรอกระทะร้อน
ร้อนร้อนก่อน
เราก็จะมาดูเครื่องปรุงว่าครบไหม ขาดหายไปไหม กะเพราเราต้องดูให้ดี ด้วยการตัดกับเราเอามาจากต้น ในบ้านเราเอง
อือหือผักสวนครัวรั้วกินได้ใช่ไหมครับ
นำเสนอได้ดีมากครับ ของนี่ก็ของในบ้าน
กระทะร้อนยังครับเชฟ
ทาร้อนยัง ไม่หรอก
อ่ะใส่อะไรกะหรี่เปล่าครับ
เราต้อง
ใส่เลย
ใส่